วันที่ 15 มกราคม 2568 ออกจากนภาศัพท์ 10:30 น.ไปรับพี่ราตรีที่นครนายก 13:00 น.ไปวัดโพ ท่าเตียน 15:30 น.ไปจองที่ แล้วก็ไปกินอาหารที่กินลมชมสะพาน พระราม 8 ริมแม่น้ำเจ้าพระยา หมดไป 1,200 กว่า แล้วก็ไปดูลิเก ที่วัดโพท่าเตียนอดิเทพฟ้ารุ่ง เรื่อง อะไรวะ เมียคืนเดียว ตองเจตองสา เลิก 3 ทุ่มครึ่ง ไปส่งพี่ราตรีที่สะพานควาย กลับมานภาศัพท์ 23:24 น.วิ่งไป279 กิโล 12 กิโลต่อลิตร ค่าโดยสาร 2,000 บาทว2ว2อดิเทพฟ้ารุ่งแล้วก็ท่าน วันที่ 14 มกราคม 2568 ออกจากบ้าน 14:30 ไปรับรัชดาซอย 10 แล้วก็ประชาอุทิศ 45 ไป วัดโกกากมหาชัย แล้วกลับมาประชาอุทิศ 45 แล้วก็ไปรัชดาซอย 10 แล้วกลับมานภาศัพท์ ถึงเวลา 2:49 น.วิ่งไป138 กิโลค่าทางด่วน100ค่ามอไซค์60ค่าอะไรอ่ะ ค่ารถ 1,400เลขใหม่192300ว2ว2ตำนานชาละวัน วัดโกกาก